านที่พร้อมทุกอย่างให้พวกเราแล้ว
กงอะไรอ่ะอาจารย์ กงอะไรก่อนลิงเหรอ
อาจจะออกไปไหน
นี่ว่าไอตัวนี้ก็
ขึ้นใหญ่ด้วยค่ะแล้วจะมีเขียนบอกไว้ว่าทำกรรมอะไร
นี่คือ ไม้ติดขึ้นพระป่า
นี่ตีพ่อแม่มี
ใครทำบุญจองละ100อาจารย์จะแจกหลวงพ่ออุทองหนึ่งองค์
จะบินไหมเนี่ย
นะ
มันจะบินไหมอ่ะ
บอกบุญสร้างอุโบสถ
เป็ด ได้ไหมอาจารย์
ได้บูรณะอุโบสถซ่อมแซมนะบุญใหญ่นะ
ไม่น่าบินใช่ไหม
ไม่
สร้างโบสถ์
น่าจะบินไหม
จองละ100ใครทำบุญ
เป็นรูปธรรมชาติอะไรอย่างงี้ป่ะ
อาจารย์ก็จะแจกหลวงพ่ออุทอง
อ่ะใครจะเป็นอะไรเลือกเอา
อันนี้เปรตที่ทำแท้งนี่เขาจะมีเขียนไว้ ตอนเป็นมนุษย์ทำแท้งจึงตกนรกแล้วมาเกิดเป็นเปรตมีท้องใหญ่โตไม่มีช่องคลอดต้องทนอุ้มท้องจนกว่าจะหมดกรรมนี่
ทำบุญเราพระป่าเดี๋ยวพระป่าเย็นนี้
อันนี้คือเปรต ของการ เปรตทำแท้ง
หลังจากบรรยายธรรมพระอาจารย์ก็จะแจกหลวงพ่ออูทองแบบนี้ให้เยี่ยมเสร็จแล้ว
อันนี้อะไร
อืมเลือกเอาใครจะเป็นอะไร
ไม้มาหน่อยต่อไม้หน่อย
อันนี้อะไรอ่ะ
FC อาจารย์เต็มเลยเนี่ยเดินตาม
เปรตกล่าวว่าจาบช่วงพระ ต้อง
องครักษ์
มีร่างกายสูงกว่าผอมมีลิ้นยาวกินอะไรไม่ได้ต้องทนทรมานมีโถงจนหมดกรรมผู้ฟังเสียงมันเขาบอกว่าเปรตมีหลายชนิดใช่ไหมอาจารย์
จับไปเป็นลูกศิษย์ทั้งหมด
เอาไหม กลัวไหม ไม่กลัวนะ ไม่กลัวดีจะไม่กลัวแล้วก็แย่แล้ว
กลัวกระโถนไหมลูก
กลัวกระโถนไหม
ฮะ หนูกลัวกระโถนไหม
กลัวครับกลัวกระโถน
กลัวกลัวกลัว
เปรตมือเท่าใบตา
แก๊งแฟนฉันแฟนฉัน
สมัยเป็นคน
พวกนี้แฟนฉันไหมเนี่ยอาจารย์
น้อย
พวกนี้แก๊งแฟนฉันหรือเปล่า
ได้นี่ไงมีน้องอะไรน้อยหน่าเหรอ ทำไม ฮะทำไม นั่นนั่นไปยืนแบบน้องเสื้อลายด้วย นี่มันใครเนี่ย
พี่น้องอะไร
ระวังเนื้อระวังตัวอะไรอยู่ในแมลงด้วยนะพื้นอะระวังลูก
ระวัง
ระวังพื้นระวังพื้น สวมเลยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ้าว
ถ้ารู้ไหมเนี่ยถ้าทำไม่ดีอ่ะทำชั่ว ตายไปเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยรู้ไหม รู้ป่ะ แล้วโตขึ้นจะทำชั่วไหม
ได้ครับ
ดีไหมเก่งมาก
ไม่ทำเนาะ
ด่าพ่อแม่มีร่างกายผอมสูงกินอาหารไม่ได้มีลิ้นคับปากลิ้นยาวคับปาก โอ้ลิ้นยาวคับปาก
มีจริงนะลูกพระพุทธเจ้าเรียกอมนุษย์ มีหลายชนิด
มนุษย์เปรต
อะไร
ตัวคือ ส่องแสงอาจารย์อยู่ ก็เกิดมันเห็น
ระวังหนามระวัง
หนู กลัวไหมลูกเนี่ยเห็นแล้วกลัวไหม เนี่ยคนทำชั่วมันจะเป็นอย่างเงี้ยลูกรู้ป่ะ เพราะฉะนั้นอย่าทำความชั่วนะโตขึ้นไปอ่ะรู้ป่ะ
บ้าน
ถ้าหนูทำความชั่วมันจะเป็นแบบนี้แหละลูกตายไปจะเป็นเปรต รู้ไหมลูก เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนดีนะ
เออ ขากลับเนี่ย
โอ้โห FC FC ดิ
มีการสนทนาด้วยนะพี่หยี
คุยกับเด็ก
เวลาที่เรียนก็ดูก็มีวัน
เด็กคุยกับอาจารย์
ได้ตอนละคืนก็ดู
ให้เปิดให้ดูอ่ะ
ก็เปิด
เขา
ดู
มีโทรศัพท์ตัวเองเหรอ
ใช่ครับ
ดู ติดตามช่องอาจารย์เหรอ
แจ๊เลย
ฮะติดตามช่องอาจารย์เหรอ
ใช่ครับ
ช่องถูกป่ะ
อาจารย์ที่ทำอะไร
ช่องอะไรพูดดิ
ไม่เจอใน TikTok ใน TikTok
ช่องปลอมมันเยอะนะ
ใน TikTok แต่งเอาอาจารย์ไปลงเยอะเลย
ช่องปลอมหรือเปล่าไปติดตามช่องปลอมหรือเปล่าเด็กๆช่องปลอมหรือช่องจริง
มึงถามอาจารย์ไป
แล้วเราเล่น TikTok กันเองเป็นเหรอ
ช่องจริง รู้ได้ไงว่าจริงอ่ะ
ในช่องมีวิดีโอตัวเองป่ะ
นี่ครับอาจารย์
ทำไมอ่ะ
อาจารย์เบียร์ทำไมคนนี้ มันถึงชอบตีผมด้วยครับ บอก
มีเขาทำไมอ่ะ
ไม่รู้อาจารย์เบียร์เขาชอบเนี่ยคนนี้ไม่สู้ใช่ไหมแล้วเขาก็ตีอาจารย์เบียร์ คนนี้มันไม่ไปอาจารย์คนนี้เขาชอบแกล้งผม คนนี้เขาต่อย
โอ้ย
กระโถนกระโถนอยู่ไหน
วันนี้โสดเยอะนี่หว่า
ต้องเจอกระโถนแล้วต้องเจอกระโถน
ไอ้ นี่โจทย์เยอะ
ต้องเจอกระโถนแล้วนะใครดื้อเนี่ยกระโถน
อาจารย์
อย่าไปตีเขาสิ
เนี่ย
คนนี้มันไม่ได้อาบน้ำมันนิสัยไม่ดีครับอาจารย์เบียร์
อ่ะ นี่
ถามอาจารย์ว่า1 บวก 1ได้เท่าไหร่
เอาไปเลยนะเอาดู รองเท้าเดินเข้ามาใส่เท้าลงกระเป๋ารองเท้าเข้ามาเสียบเลยนะ
1 บวก 1ได้11วะซ่าน
รวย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  รวยรวย รวยรวยรวย ไปมาแล้ว ได้หมดแล้วของดีแล้วเลย
โรงเรียนไหนวะ
อาจารย์เราพวกเราคน
1 บวก 1ได้11
ที่จะสร้างบุญสร้างโบสถ์ทำบุญบูรณะโบสถ์ช่วง รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง
<laughs>
เอาเลยสาธุช่วง แดงลูกช่วงรวยรวยรวย รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง มา เจ้าอาจารย์เจ้
รู้ดีนะหาว่าพี่ขี้ฟ้องเนี่ย
ที่อยู่ข้างนอกเดินเข้าไปเราช่วงรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง
เออ
มาเลยมาเลย ใครยังไม่ได้ ไม้ปักกระป่าบ้านบอกได้ สาธุช่วง สาธุช่วง
ปลาแรดใช่ไหมเนี่ย
ตัวไหนปลาจ๋าตัวใหญ่
ปลาแรดอะตัวใหญ่
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
ใช่ปลา
ปลาแรด
แรกทั้งนั้นเลย
ตัวเบลเริ่มเลยอะ
ไหนอ๋อที่หลังนั้นนะ
ที่จะมีหัว
ใช่ใช่ปลาแรด
โคตรด้วงนะ
ใช่ปลาแรด
ชาตินี้ชาติสุดท้าย
โอ้
นั่นปลาแรก
แม่ผมก็ปฏิบัติธรรมด้วยแหละครับ
แล้วแม่แบบพี่ไหมถ้าแหลมพูด
เขาก็โอเค
ให้
กับพี่พี่
ไม่
ตก
ต้องแบบ
เขาก็โอเคครับ เพราะว่าเป็นแม่ลูกกันอ่ะ ไม่จำเป็นต้องรักกันก็ได้
เดี๋ยวเข้าไปสำรวจเดี๋ยวพี่ก็ไปสำรวจสถานที่ก่อน เดี๋ยวไป ดูไลฟ์ช่องอาจารย์เนาะ คน เดี๋ยววันนี้คนเยอะอยู่นะ คนเยอะอยู่นะเนี่ย คนเยอะนะ
อ้าวของดีน้อยนะของดีเราเข้ากับเลยเงินใครยังไม่ได้หลายทุกคนมาบ้างรู้ตัวขึ้นอะไรเรื่องทำบุญแล้วว่าทุกคนรู้มาขึ้น
อันนี้เขาจะปฏิบัติธรรมนะบวชในธรรมะบวชชีพราหมณ์
ไม่ไหวสาวก็ดี บริการหมดเลยใครยังทำบุญทำบาปดี
กำลังจะเข้ามาแล้วครับพระอาจารย์ ครับครับได้ครับ
เวลา4 โมง
ใกล้แล้วครับอีก7 นาทีครับเดี๋ยวพระอาจารย์พูดไปก่อนก็ได้ครับครับครับ
ไปทำบุญของดีน้อย รวยรวยเฮงรวย หลวงพ่อเรา รวยรวยเฮงเอาไป เอามาคนละ100แต่หลวงพ่อปู่เงินทองเงินทอง เรื่องของพระติดสายแล้ว ก็เดินเข้ามา ที่ศาลานี้และที่เสียนี้เสียบุญขอเชิญ ที่อยู่นอกศาลา เข้ามา ข้างในได้
ตรงนี้น่าจะดีได้
เดี๋ยวซูมเข้าไปเอาครับซูมเข้า
ปะ เออ
จะได้ไม่ขวางที่เขา แม่ชีด้วย
ตอนนี้ท่านเดินทาง
ตั้งตรงนู้นดีกว่า
ฝั่งนู้น
ตรงนู้นไม่มีคนฝั่งนี้มีคน
อ๋อ
ใช่ป่ะ
แล้วกระโถนอ่ะมีใครถือมาไหม
เดี๋ยวมี
สาธุสาธุ
ถ้าตรงไหน กระโถนอยู่ไหนอ่ะ กุญแจรถอยู่ไหน
อยู่กับผมพี่เดี๋ยวผมวิ่งไปเอากระโถนให้ปลดล็อก
พี่ไปเอาเองเราปรับกล้องไว้
ให้ใครไปเอา ได้ได้ นี่ครับ YouTube
กระโถนกระโถน
นี่ไง
อ๋ออ๋อโอเคโอเค น้ำเปล่าน้ำเปล่าขวดหนึ่งน้ำเปล่าน้ำเปล่าเปล่าเปล่า ได้ครับกำลังไปเอาครับอาจารย์
เอาอะไรอีก
น้ำเปล่าไง
เดี๋ยวเราอยู่
ได้ได้ได้ กำลังไปเอาอยู่ครับอาจารย์ อาจารย์ ที่นี่2 ชั่วโมงเลยนะ ก็ ถามตอบสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับอาจารย์
ได้ถามตอบ
ครับครับครับ ได้ครับอาจารย์แล้วแต่อาจารย์เลยแล้วกันครับ
ปัดไปหยิบอยู่ตรงนั้นเปล่า
ช่องอาจารย์ก็เป็นในนี่ไง เป็นภาคปฏิบัติไงเข้าไปดูช่องอาจารย์นะภาคปฏิบัติ เพราะเดี๋ยวพี่จะลงไลฟ์พี่ต้องคอยดูนู่นดูนี่ดูนั่น ไปดูช่องอาจารย์นะคนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ คนตื่นธรรมภาคปฏิบัติ คนตื่นธรรมภาคปฏิบัติเข้าไปดูช่องแล้วนะเดี๋ยวพี่จะลงไลฟ์แล้ว